สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวจะพามาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องเดิม เรื่อง หน่วย มิติสัมพันธ์นะคะ โดยกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้คุณครูเหมียวจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเวลาและนาฬิกานั่นเองค่ะ นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาคุณครูเหมียวมีคลิปวิดีโอสนุกๆมาเปิดให้เด็กๆดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆพร้อมรับชมกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ
นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นชี้บอกชั่วโมง เข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นชี้บอกชั่วโมง เข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นชี้บอกชั่วโมง เข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นชี้บอกชั่วโมง เข็มยาวก็ตรงบอกนาที เสียงนาฬิกา
เย้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ เพลงนาฬิกานะคะ เป็นยังไงกันบ้างลูก สนุกไหมคะ?
สนุกค่ะ
ค่ะก็จากที่ดูคลิปนะคะเราจะรู้ว่านาฬิกาเนี่ยนะคะจะมีเข็มอยู่จะมีเข็มทั้งหมด3เข็มนะคะแต่ว่าในคลิปจะพูดถึง2เข็มที่สำคัญนะคะคือเข็มอะไรกับเข็มอะไรคะเมื่อกี้ใครฟังบ้าง
เข็มสั้นกับเข็มยาวค่ะ
เข็มสั้นกับเข็มยาวนะคะโดยเราจะยึดดูเข็มสั้นนะคะเป็นเข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มยาวเป็นเข็มนาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เวลานะคะ
คุณครูเห็นมีคนเขียนหน้าจอคือเหมียวด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูเหมียวลบได้นะคะขอความร่วมมืออย่าเขียนหน้าจอนะลูกนะคะมันอาจจะทำให้เพื่อนมองไม่เห็นตัวอักษรนะคะ เวลาคือชั่วโมง เวลาคือชั่วขณะความยาวนานที่มีอยู่หรือเป็นอยู่นะคะซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีได้นะคะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เราผ่านมากี่ เวลาเท่าไหร่แล้วนะคะเราสามารถใช้เครื่องบอกเวลานั่นก็คือนาฬิกานั่นเองค่ะคราวนี้นาฬิกามีหลายแบบมากเลยเราจะเลือกใช้อันไหนดีเราก็ต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับนาฬิกาชนิดต่างๆกันนะคะ นะคะนาฬิกานะคะก็จะมีหลายรูปแบบเลยนะคะบางอันเด็กๆคุ้นเคยบางอันเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะนาฬิกาที่เรา
คุณครู
รู้จักบนโลกใบนี้นะคะจะมีอยู่5อย่างนะคะสำหรับนาฬิกานะคะ
คะ
เราคะมีอะไรหรือเปล่าคะ
หนูเคยเห็นนาฬิกาทราย หนูเคยมีค่ะ แต่ว่านาฬิกาแบบติดกำแพงแล้วก็มีนาฬิกาแบบ แล้วก็
มีเคยมีแบบนาฬิกาแบบติดกำแพงส่วนโดนัทก็มีแบบเป็นนาฬิกาทรายนะคะ
นาฬิกาบ้านหนู ชั้นล่างก็มีติดกำแพง
อ๋อแปลว่าบ้านเรามีนาฬิกาหลายแบบมากเลยนะคะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูนาฬิกาแต่ละอย่างกันว่าเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะอันแรกนะคะนาฬิกาที่อุ่นใจบอกนะคะเขาเรียกว่านาฬิกาแขวนนะคะก็คือเอาไปแขวนไว้ตรงผนังนะคะโดยเข็มสั้นเข็มยาวก็จะมีเข็มสั้นนะคะอันนี้เข็มสั้นอันนี้เข็มยาวแล้วก็มีตัวเลขนะคะบอกจำนวนเวลาทั้งหมดมี12เลขนะคะ
ที่บ้านติดกำแพง
คราวนี้เข็มสั้นก็จะบอกชั่วโมงว่าตอนนี้กี่โมงอย่างเช่นตอนนี้10โมงก็จะต้องชี้ไปที่เลข10นะคะเป็นต้น ลักษณะนะคะมีหลากหลายรูปทรงเลยซึ่งที่เราคุ้นเคยจะมี วงกลมนะคะปัจจุบัน
หรือว่า 5 โมงเย็นค่ะ
โอเคค่ะนาฬิกานะคะปัจจุบันก็มีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะคะอาจจะมีเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแบบแปดเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็มีนะคะซึ่งนะคะ นาฬิกาแบบพื้นฐานเลยรูปร่างพื้นฐานจะเป็นวงกลมนะคะ ต่อมาอันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ นาฬิกาแบบนี้รู้จักไหมอ่ะ
นาฬิกาแบบใส่
What?
มือค่ะ
ไหน ถามคนอื่นบ้างดีกว่ามีใครรู้ไหมรู้สึกเมื่อกี้นี้เห็นได้ข้าวหอมพยักหน้า
กาข้อมือ
ข้าวหอมตอบหน่อยลูกว่านาฬิกาอะไรคะลูก ข้าวหอมเลขที่23มาลูกเปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ เปิดไมค์รู้ไหมคะลูก
นาฬิกาข้อมือค่ะ
เก่งมากค่ะขอบคุณมากนะคะข้าวหอมอันนี้นะคะคือนาฬิกาข้อมือนะคะอยู่ที่ข้อมือฉะนั้นเราจึงเรียกว่านาฬิกาข้อมือนะคะมีลักษณะคล้ายกับนาฬิกาแขวนเลยนะคะมีเข็มสั้นเข็มยาวแล้วก็มีตัวเลขบอกเวลาเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่า แตกต่างกันตรงที่ว่านาฬิกาข้อมือสามารถพกพาติดตัวไปได้เพื่อดูเวลาได้สะดวกอย่างเช่นเด็กๆกำลังเรียนหนังสือเด็กๆอยากรู้ว่าถึงเวลากินข้าวหรือยังเด็กๆสามารถยกข้อมือมาดูได้นะคะ นะดีกว่านาฬิกาแขวนเพราะนาฬิกาแขวนไม่สามารถพกไปได้นะคะอันใหญ่มากแต่ว่านาฬิกาข้อมือจะติดกับข้อมือนะฉะนั้นจึงดูได้สะดวกมากค่ะ อ่ะต่อมา
หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์
อันนี้มีใครรู้จักไหมคะ
นาฬิกาปลุกคนค่ะ
อ่ะ
นาฬิกาปลุกค่ะ นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุก
เก่งมากทุกคนเลยได้ยินเสียงข้าวหอมอุ่นใจตอบนะคะอ่ะ
แล้ว
นโมก็บอกนาฬิกาปลุกนะคะเก่งมากค่ะนาฬิกาปลุกนะคะชื่อก็บอกอยู่เนอะว่าคอยปลุกเราจากการตื่นนอนนะคะสมมุติเราได้เวลาไปเรียนหนังสือแล้วหรือได้เวลาที่ teacher จะสอนแล้วนะคะก็จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะคะโดยสังเกตนะคะว่าตรงนะคะตรงบริเวณกระดิ่งสองข้างตรงนี้นะคะก็จะมีตัวตีบอกเวลานะคะเป็นกระดิ่งเตือนส่งเสียงให้เรารู้ว่าถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะคะซึ่งลักษณะพื้นฐานก็อย่างที่บอกนะคะก็จะเป็นลักษณะกลมๆแต่ก็มีหลายแบบนะคะเป็นแบบสี่เหลี่ยม
เคยนอนเด็กวันเลยค่ะ
แบบสี่เหลี่ยมก็จะเป็นแบบกดนะคะเป็นแบบกดตบปุ่มนะคะ
ตอนที่เรียนมาก็ตื่นเลย
ส่วนแบบนี้นะคะต้องหยิบนาฬิกาปลุกออกมาแล้วก็มากดสวิตช์ด้านหลังนะคะแต่ถ้าแบบสะดวกหน่อยก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้จะง่ายกดปุ่มอย่างเดียวพอนะคะอ่ะต่อมา อันนี้นะคะมีคนบอกแล้วว่า
นาฬิกาทรายค่ะ
เคยมี
ค่ะ
นาฬิกาอะไรนะ
นาฬิกาทรายค่ะ
ถูกต้องนาฬิกาทรายนาฬิกาทรายนะคะจะใช้ทรายเป็นตัวบอกเวลาโดยเขานะคะก็จะ วัดนะคะวัดจำนวนทรายแล้วเอาไปใส่ไว้ในขวดโหลแก้วอาจจะเป็นเวลาไม่นานมากนะคะก็อย่างเช่นอาจจะเป็นนาทีอย่างเช่นสมมติว่าคุณครูเหมียวจะชงกาแฟ นะคะคุณครูเหมียวสามารถใช้นาฬิกาทรายสัก3นาทีอย่างเงี้ยสมมติคุณครูเหมียวเทน้ำร้อนเสร็จคุณครูเหมียวสามารถคว่ำนาฬิกาทรายให้ทรายไหลลงมาเรื่อยๆนะคะจนถึงเวลา3นาทีปุ๊บคุณครูเหมียวก็ดื่มกาแฟได้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วนาฬิกาทรายนะคะจำนวนเวลาที่จับส่วนใหญ่จะเป็นการจับเวลานะคะไม่ใช่บอกเวลานะคะอย่างเช่นเขาจะใช้นะคะที่คุณครูเหมียวเคยเห็นก็คือใช้ในการชงกาแฟหรือชงชานะคะว่า ใบชานะคะจนกว่าจะได้ชาที่ได้ที่ก็จะใช้นาฬิกาทรายในการจับ
หนู ยังไม่เคยเห็นนาฬิกาทรายมาก่อนแต่หนูอยากเห็นมากเลย
นะคะ ค่ะก็คุณครูเหมียวก็มีนะคะเอาไว้ใช้จับเวลาตอนที่จะชงกาแฟหรือชงชานะคะ
หนูขอดูของครูเหมียวหน่อยค่ะ
โอ้คุณของคุณครูเหมียวอยู่ข้างบนอยู่ที่ห้องครูเหมียวอะสิอาจจะไม่ได้ไปหยิบขึ้นมาให้ดูนะคะ นะไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าคนอื่นนะคะสามารถลองหาซื้อได้นะคะอันน่ารักน่ารักแต่ต้องระวังนะคะอย่าให้กระทบกระเทือนเพราะว่าถ้าแก้วแตกอาจจะบาดนักเรียนทำให้นักเรียนบาดเจ็บได้เลือดออกเลยนะคะอ่ะอันสุดท้ายอันนี้ครูเหมียวว่าหลายคนบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลย รู้จักไหมคะลูก
หนูไม่เคยเห็น
มีอุ่นใจไม่เคยเห็นมีใครเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อันเนี้ยเขาไม่ค่อยใช้กันแล้วนะคะเขาเรียกว่านาฬิกาแดด
ไม่เคย
นาฬิกาแดดนะคะก็คือเขาจะมีเสานะคะแล้วก็แผ่นตัวบอกเวลาคล้ายๆกับตัวหน้าปัดนาฬิกาแต่เขาจะใช้แสง
เข็มใหญ่ เข็มยาวกับเข็ม
จะไม่มีเข็มยาวเข็มสั้นเขาจะบอกเป็นชั่วโมงอย่างเดียวนะคะคือจะไม่ได้บอกเวลาละเอียดว่าเป็นกี่นาทีแต่จะบอกเป็นชั่วโมงได้พอรู้ว่าเป็นช่วงเช้ากลางวันหรือเย็นนะคะโดยเราจะอาศัยนะคะแสงแดดและเงาในการบอกทิศทางนะคะ เวลาสมมติแสงตอนเช้านะคะส่องกระทบมันก็จะชี้เงาก็จะชี้ไปที่เลขที่เป็นเวลาตอนช่วงเช้าพอแสงเริ่มขึ้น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 จนถึงสูงสุดก็คือบนยอดหัวเราตอนเที่ยงนะคะเงาก็จะค่อยๆชี้ไปจนถึงเที่ยงนะคะเลขที่บอกว่าเป็นเวลา เที่ยงนะคะแล้วก็พออยู่กลางหัวเสร็จนะคะพระอาทิตย์ก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆตกลงนะคะไปทางทิศตะวันตกนะคะก็จะถึงเวลากลางคืนนั่นเองนะคะแต่ว่านาฬิกาแบบนี้นะคะสามารถใช้ได้แค่ตอน กลางวันนะคะเพราะตอนกลางคืนเราจะไม่เห็นแสง อาทิตย์มาส่งกระทบทำให้เกิดเงานะคะสมัยก่อนนะคะคนนิยมใช้นะคะแล้วก็นักเดินป่าเวลาเราเดินป่าเราไม่มีเมื่อก่อนคนสมัยก่อนไม่มีนาฬิกาหรือเกิดเดินไปแล้วนาฬิกา แบตหมดเราสามารถดูพระอาทิตย์ได้ว่าพระอาทิตย์ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะก็จะสามารถอย่างเช่นพระอาทิตย์อยู่กลางหัวเราก็แปลว่าเที่ยงแล้วพระอาทิตย์อยู่ทางทิศตะวันออกแปลว่าตอนเช้าพระอาทิตย์อยู่ทางทิศตะวันตกก็คือตอนเย็นแล้วนั่นเองค่ะ อ่ะคราวนี้คุณครูเหมียวนะคะจะมาสอนวิธีการใช้นะคะอ่ะนาฬิกานะคะเด็กๆคิดว่าตอนนี้นะคะ นาฬิกามีรูปทรงเหมือนกับรูปร่างใดคะสามเหลี่ยมวงกลมหรือสี่เหลี่ยมคะ
วงกลมค่ะแต่ว่าหนูไม่เห็นเลยค่ะ
โอเคค่ะ นะคะตอนนี้เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะนะคะเป็นวงกลม ตอนนี้นะคะนาฬิกานี้เป็น
เขียนดัก สี่เหลี่ยมค่ะ
แบบไหนคะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมเก่งมากนะคะ
อีกอันหนึ่งเป็น วงกลม
อันนี้ไม่ใช่วงกลมเห็นไหมมันเป็นเหลี่ยมลูก
แปดเหลี่ยม
อันนี้
แปดเหลี่ยม
อะไรนะ มีคนตอบ
แปดเหลี่ยม แปดเหลี่ย
เก่งมากค่ะ
ม
แปดเหลี่ยมเก่งมากค่ะทุกคนเก่งมากเลยนะคะอันนี้คือแปดเหลี่ยมนะคะก็คือสามารถนับตรงมุมได้จะรวมกันทั้งหมดแปดเหลี่ยมนะคะ คราวนี้เราจะใช้นาฬิกาทำอะไรบ้างหนึ่งเลยบอกเวลาค่ะตอนนี้นาฬิกากำลังชี้ไปที่เลขอะไรคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
เลข12เลข6ค่ะ 12 โมงครับ
ให้นับที่เข็มยาวนะคะลูกเราจะใช้เข็มยาวเพราะเป็นบอกชั่วโมงนะ
12
ตอนนี้กี่โมงคะ
2 ชั่วโมง6 อันนี้
มีคนตอบถูก6 โมงนะคะเข็มสั้นชี้ไปที่6 โมงแปลว่าตอนนี้คือกี่โมงคะ
6 โมงตอนเช้าค่ะ
6 โมงเช้านะคะก็คือตอนเช้าที่เราตื่นนอนไปเรียนนะคะก็คือเลข6เราก็จะชี้เข็มสั้นไปที่เลข6นะคะเก่ง ต่อมาเวลาเคารพธงชาติเข็มชี้ไปที่เลขอะไรคะ
8 โมง 8 โมงครับ
8 โมงเช้านั่นเองเก่งมากค่ะ
8 โมงค่ะ
นะคะ เวลารับประทานอาหารตอนกลางวันกี่โมงคะ
12 โมงครึ่งค่ะ
12 หรือ 12 นาฬิกาหรือก็คือเที่ยงนั่นเองนะคะจะเป็นเวลาที่เรารับประทานอาหารกลางวันกัน แล้วตอนนี้ล่ะคะ
7 โมง
7 โมงนะคะหรือก็คือ1 ทุ่มนั่นเองเด็กๆคะถ้าสมมติว่าตอนเช้านะคะนี่6 โมง7 โมง8 โมง9 โมง10 โมง11 โมง12 โมงจนถึงเที่ยงนะคะพอเราเลยเที่ยงแล้วเราจะนับเวลาเพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่นพอเป็นเลข12คือเที่ยงพอไปเลข1เราจะไม่เรียกว่า1บางคนอาจจะเรียกว่าบ่ายโมงนะคะแต่ว่าถ้าเรานับตามนาฬิกานะคะพอเลยเที่ยงไปแล้วเราจะนับเป็นเลข13นะคะ12แล้วก็ต้อง13 14 15 16 17 18 19นะคะ19ก็คือ1ทุ่มนะคะ1ทุ่ม20ก็คือ2ทุ่ม21ก็คือ3ทุ่ม22ก็คือ4ทุ่ม
อันนี้ก็จะว่า
23ก็คือเลข11ก็คือ5ทุ่มและเมื่อเรากลับมาที่เลข12อีก1ครั้งจะเป็นเวลาเที่ยงคืน ก็คือตอนเที่ยงคืนนั่นเอง
เฮ้ยหนูกลัวแล้วค่ะที่ตีหนึ่งตีสองเหรอคะ
ถ้าตีหนึ่งตีสองก็คือนี่ค่ะจะเริ่มกลับมาพอเราเลยเที่ยงคืนตอนกลางคืนแล้วเราจะเริ่มเข้าสู่วันใหม่นะคะก็คือตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า
สองตีสามตีสี่
และก็6 โมงเช้านะคะวนเป็นวัฏจักรนะคะวันหนึ่งมี
แต่น้องแต่น้อง
24 ชั่วโมงนะคะ ต้องวนนาฬิกา2รอบนะคะถึงจะครบ1วัน นะคะ อ่ะคราวนี้ถึงเวลาที่เด็กๆนะ
เข็มบอกว่าเข็มเวียนหัวแล้วค่ะ
อ๋อใช่นะคะอ่ะทุกคนเตรียมเอางานขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะลูกอ่ะทุกคนเตรียมงานขึ้นมาเลยนะคะ
ดาวก็ดาว
อะไรมาไม่ได้เล่น
เออ
เมื่อคืนลมฟันมากเลย
อ่ะ
ลุงก่อนอะไรล่ะ
หลายคนนะคะเตรียมสมุดขึ้นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูเหมียวปรับขนาดอักษรแป๊บหนึ่งนะคะนักเรียนจะได้เขียนได้นะ
สอนใหญ่มากเลยค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวเขียนวันที่ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
หลายคนนะคะถ้าเสร็จแล้วนะคะสามารถเขียนได้เลย นะคะ นี่ค่ะนะคะ เว้นวันที่ข้างบนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูเหมียวกำลังเขียนนะคะคนไหนที่เขียนเป็นนะคะลองเขียนได้เลยนะคะวันนี้คือวันศุกร์นะคะวันศุกร์ที่ 14นะคะ
พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์สองจำได้
เสาร์อาทิตย์เราไม่เรียนหนังสือนะคะลูก
ว่านัดมอมา แม่วันนี้มา
ก็ไปหาใหม่แล้วจะหยิบเอาที่มันแห้งๆที่ไม่ดูเลย
โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ นะคะขออนุญาตปิดไมค์ทุกคนเลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวจะเริ่มเปิดสไลด์ชัดๆใหญ่ๆให้แล้วนะคะเด็กๆจะได้เขียนได้นะอ่ะ ขอสักครู่นะคะ อ่ะนะคะวันศุกร์ที่14 มกราคมอ๋อเขียนพ.ศ.ผิดนะคะ65นะตอนนี้ปี65แล้วนะคะอ่ะ ให้นักเรียนวาดรูปนาฬิกาที่ตนเองชอบไม่จำเป็นต้องเป็นนาฬิกาแบบคุณครูเหมียวนะคะเมื่อกี้เราเรียนนาฬิกาไป5อย่างชอบแบบไหนให้วาดแบบนั้นนะคะมีนาฬิกาแขวน นาฬิกาข้อมือ
หนูขอนาฬิกาหัวใจ
แต่ต้องบอกด้วยนะคะเป็นนาฬิกาประเภทไหนรูปร่างหัวใจก็ได้แต่ต้องบอกประเภทนะคะ เป็นนาฬิกาแขวนนาฬิกาข้อมือ นาฬิกาปลุก
นาฬิกาปลุกค่ะ
นา ฬิกาแดดนาฬิกาทรายนะคะสามารถเลือกได้นะคะ
หนูนาฬิกาปลุก
นาฬิกาปลุกก็วาดนาฬิกาปลุกนะคะต้องใส่พยายามวาดใหญ่ๆนะคะลูกเพราะว่าไม่งั้นหนูจะไม่สามารถเขียนตัวเลขได้ครบนะคะ อย่างเช่นคุณครูเหมียวจะวาดนาฬิกาปลุกนะคะคุณครูเหมียวก็วาดวงกลมอันใหญ่ๆมาก่อนนะคะวาดวงกลมนะคุณครูเหมียวอาจจะหาอะไรกลมๆมาช่วยวาดนะคะอย่างเช่นคุณครูเหมียว มีที่ชาร์จแบตนะคะ อันนี้คุณครูเหมียวมีที่ชาร์จแบตนะคะคุณครูเหมียวก็เอามาทาบกับกระดาษแล้วก็วาดเป็นวงกลมอันใหญ่ๆนะเด็กๆอาจจะหาอะไรกลมๆก็ได้นะคะหรือถ้าคนไหนนะคะมีที่วาดนะคะที่วาดแบบที่เป็นวาดวงกลมก็ใช้ได้นะคะแต่อันนั้นจะแหลมนิดนึงหนูต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเข็มมันจิ้มนิ้วได้นะคะ หรือบางคนจะลองหาชามก็ได้ค่ะ เอาชามเอาเป็นถ้วยน้ำจิ้มก็ได้นะคะถ้วยน้ำจิ้มคว่ำแล้วก็วาดนะคะถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆนะไม่เอาชามใหญ่ๆนะลูกไม่งั้นเกินกระดาษ จากนั้นคุณครูเหมียวนะคะก็ ทำตัวกระดิ่งนะคะเขียนขีดขึ้นไป2อัน นะคะอันนี้คือตัวกระดิ่งที่คุณครูเหมียวเวลามีตัวค้อนมาตีกระดิ่งก็จะทำให้เกิดเสียงติ๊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 งนะคะแล้วก็นี่ก็คือตัวค้อนตัวที่เป็นตัวทุบกระดิ่งให้เกิดเสียงนะคะจากนั้นคุณครูเหมียวก็มีหมุดนะคะหมุดตรงกลางวงกลมเพื่อที่จะได้เป็นหมุดปักเข็มนะคะแล้วก็มีเข็มสั้น
นับนะมาเขียนนับไม่ใช่ยากเขียน
มีเข็มสั้น
ไม้ เขียนเตรียมไว้
มีเข็มยาวนะคะ เอาแค่2เข็มนะลูกอีกเข็มหนึ่งไม่ค่อยได้ใช้ไม่ต้องเอามานะคะ เข็มสั้นเข็มยาวนะคะแล้วก็คุณครูเหมียววาดเป็นทำเป็นมีเสียงด้วยนะคะในการปลุกของคุณครูเหมียวมีเสียงนะคะ เสียงเอ็ดกริงกริงกริงนะคะแล้วก็จากนั้นคุณครูเหมียวก็จะค่อยๆเขียนตัวเลขนะคะ12 1ถึง12นั่นเองค่ะคนไหนกลัวเบี้ยวสามารถใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดอย่างเช่นนักเรียนเอาไม้บรรทัดนะคะทาบตรงกลางนะคะก็จะเขียนเลข12กับเลข6ได้แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับไม้กางเขนนะคะแล้วก็วาดเลข9กับเลข3ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบก่อนให้เป็นเหมือนกากบาทสมมติคุณครูเหมียวมีไม้บรรทัดนะคะคุณครูเหมียวเอาไม้บรรทัดมาทาบแบบนี้เนาะแล้วก็เขียนเลข12กับเลข6นะคะถ้าคนไหนไม่อยากให้เบี้ยวจากนั้นคุณครูเหมียวก็ทำเป็นกากบาทโอ้ย เบี้ยวเลย คุณครูเหมียวก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะทาบนะคะ สงสัย คุณครูเหมียวใช้เมาส์นะมันเบี้ยวนิดนึงนะลูกคนไหนจะวาดเป็นนาฬิกาข้อมือนาฬิกาแดดนาฬิกาทรายก็ได้เหมือนกันนะคะคุณครูเหมียวอยากดูว่าเด็กๆชอบอันไหนนะคะ จากนั้นคุณครูเหมียวก็เขียนเป็นเลข9กับเลข3นะคะตัวเลขจะได้ตรงๆกันนะถ้าเราไล่เองตั้งแต่1ถึง12บางทีเลขอาจจะเบี้ยวได้นะคะหลังจากนั้นนะคะพอเราได้เลขหลักๆแล้วนะคะเราก็สามารถเขียนเพิ่มเติมได้นะคะในช่องที่เหลือว่า เป็นเลขอะไรอย่างเช่นเราเขียน12 3แล้วใช่ไหมแล้วก็เติมเลข1กับเลข2นะคะกะให้เท่ากันนะ4กับ5 7กับ8 10กับ11นะคะเพราะว่าเราเขียนเลข3 4ตัวก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะถ้าคนไหนกลัวเบี้ยวนะคะแต่ถ้าคนไหนนะคะมั่นใจว่าหนูนะคะกะตรงก็เขียนเองได้เลยตั้งแต่1ถึง12นะคะเลข12ต้องอยู่บนหัวนะคะลูก12นะไม่ใช่เลข1นะคะ12อยู่บนหัว แล้วตรงกันข้ามต้องเป็นเลข6นะคะ อ่ะนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะระบายสีภาพให้สวยงามเลยและก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะชื่อจริงนะอันนี้คุณครูเหมียวเขียนแบบเต็มนะคะเด็กๆอาจจะเขียนแบบตัวย่อก็ได้นะคะเป็นดอจุดยอจุดหรือจะเป็นดอจุดชอจุดก็ได้นะคะแล้วก็เขียนชื่อจริงของเราชื่อจริง นามสกุล เลขที่นะคะเหมือนเดิมเลยแล้วก็อย่าลืมเขียนบอกด้วยนะคะว่านาฬิกาที่วาดมาเป็นนาฬิกาอะไรมีทั้งหมด5แบบคนไหนอยากวาดนาฬิกาแบบอื่นคุณครูเหมียวนะคะจะรอดูว่าเด็กๆชอบนาฬิกาอันอื่นหรือชอบนาฬิกาอันที่เด็กๆเคยเห็นคุ้นเคยอยู่แล้วก็ได้หมดเลยนะคะ นะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็นาฬิกาเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูช้าๆนะคะอันแรกอันนี้นะคะนาฬิกาแขวนนะคะก็เขียนว่านาฬิกาแขวน
คุณแม่คะ อย่าเพิ่งดูได้ไหมคะหนูขอเขียนคำอย่างแป๊บนึงค่ะยังไม่เสร็จ
ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับไปให้ค่ะนาฬิกาข้อมือก็เขียนแบบนี้นะคะนาฬิกาข้อมือ นาฬิกาปลุกเขียนแบบนี้นะคะนาฬิกาปลุก นาฬิกาทรายว้าวนาฬิกาทรายนะคะก็เขียนแบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนาฬิกาแดดนะคะเป็นวงกลมมีพระอาทิตย์แล้วก็มีเข็มบอกแล้วก็มีเงาชี้ไปที่ตัวเลขนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะนะ ตอนนี้นะคะเวลาใกล้หมดลงแล้วนะคะก็เดี๋ยวถ้าคนไหนยังทำไม่เสร็จนะคะสามารถเปิดคลิปวิดีโอครูเหมียวดูได้นะคะเดี๋ยวคุณครูเหมียวจะส่งคลิปวิดีโอลงไปในไลน์กลุ่มให้เด็กๆได้ทบทวนกันนะคะแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปผลงานนาฬิกาที่นักเรียนชื่นชอบมาส่งให้คุณครูเหมียวดูด้วยนะคะ ข้าวหอมเสร็จแล้วเขียนด้วยค่ะลูกเขียนด้วยนะคะว่านาฬิกาปลุกเขียนยัง เขียนนาฬิกาปลุกด้วยนะคะ ไม่งั้นครูเหมียวจะไม่รู้นะคะว่าเป็นนาฬิกา
หนูวาดหัวใจ หนูวาดนาฬิกาหัวใจสีชมพูหนูชอบ
แต่ต้องเขียนด้วยนะคะว่าเป็นนาฬิกาแขวนนาฬิกาปลุก นาฬิกาข้อมือ หรือนาฬิกาทราย หรือนาฬิกาแดดนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมียวต้องขอปิดซูมก่อนนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวคุณครูเหมียวส่งคลิปให้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย